สวัสดีกันด้วยนะชาว FIFA ONLINE 3ผม GuanTeen TvGamer นะ วันนี้ก็ จะมารีวิวนักเตะใน FIFA ONLINE 3นะ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะแต่ก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจถึงเนื้อหา นะฮะสำหรับคนที่กำลังหานักเตะตำแหน่งต่างๆนานานะผมก็จะทำเป็นคลิปไป นะฮะ คลิปนี้ก็จะเป็นผมจะมารีวิวนักเตะ2คนดังกล่าวนี้นะฮะนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดปี 07 นะซึ่งผมใช้อยู่ และ คาร์ลอส เตเวสปี 07 นั่นเองครับตอนนี้ผมใช้บวก3อยู่นะฮะ นะไม่เป็นอะไรก็ขออภัยด้วยนะโอเคครับ คาร์ลอส เตเวสตอนนี้บวก3เวอร์13นะมี stat ดังนี้ คือผมจะแนะนำไว้ก่อนเลยนะ CF สำหรับผมนะโคตรดีเลย ดูครับ เลี้ยงบอลนะ ควบคุมบอลเห็นปะ ถ้าเวล20นี่อันนี้100นะ เห็นปะเวล13อันนี้ก็100นะส่งสั้นดี แต่สังเกตได้ว่าผมชอบตรงนี้นะครับทีเด็ดมัน นี่เลยครับแข็งแกร่งนะครับกับสมดุลคือแข็งแกร่งสไตล์อิบราเคยเห็นอิบราป่ะครับน่ะ เปรียบชนปิวปุ๊บอันนี้ครับไอ้เหี้ยนี่แม่งสมดุลนะครับ ยังกับอิบรา09ครับเตี้ยถึกอะแบบชนไม่ล้มแล้วแม่งชนคนอื่นปิวอีก วิ่งเร็วสปีดต้นดี สามารถแบบส่งตัดยาวอย่างเงี้ยจะวิ่งออกตัวได้เร็วนะฮะ สำหรับเรื่องความคมนี่ ขอให้บอกเขาฮะยิงคมเหี้ย ยังไม่พอหาช่องดีด้วยนะ เห็นเตี้ยแบบนี้ โหดมากครับดุดันครับเข้าแย่งบอลได้เร็วครับเวลากองหลังมันจะช้าฮะ เราสามารถรีบวิ่งไปแย่งบอลแล้วฉกไปยิงได้ฮะ เนี่ยครับข้อดีของมันนะตอนนี้ผมใช้บวก3อยู่ เก่งครับ มาครับนักเตะคนต่อไปครับคริสเตียโนโรนัลโดปี 07 นะฮะตอนอยู่แมนยูนั่นเอง โอเค ตอนนี้ผมใช้เวล14อยู่นะฮะ อาจจะไม่ยิงคมมากนะสำหรับปีนี้เน้นเล่นปีก เล่นคล่องมากกว่าแต่ยิงแรงฮะยิงก็เข้าเหมือนกันนั่นแหละ นักเตะคนนี้มี skill 5 ดาวนะสำหรับผมคิดว่าเล่น skill ได้ดีใครชอบเล่นริมเส้นนะ หาอยู่ถ้าอยากซื้อให้มันคุ้มนะคนนี้นะฮะ วิ่งเร็ว speed ต้นดีอย่างที่ผมบอก เวลาส่งมาอย่างเงี้ยวิ่งออกตัวได้เร็วมาก เธอลงเทอรี่มันตามไม่ทันละมันยิ่งช้าอยู่แล้ว คล่องตัวมี5ดาวก็ต้องมีคล่องตัวแน่นอนอะ และวิ่งอึดครับวิ่งได้นานมากนะ สมดุลนะล้มยากครับสามารถลากเรือไปปั่นได้นะ ยิงโค้งฟรีคิกดีนะแต่ไม่แนะนำให้ไปยิงไกลนะฮะและคนนี้จะข้อด้อยก็คือเปิดไม่ค่อยดีนะ ส่งไกลอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะ แต่คนนี้มันดีตรงนี้แหละเลี้ยงบอลกับควบคุมบอลครับติดเท้ามากครับสำหรับคนเล่น skill ใช้ได้เลยครับ นะ สำหรับผมแนะนำให้คริสเตียโนโรนัลโดนะ เล่นตำแหน่ง LW นะที่ผมใช้วางอยู่ในแถบนี้นะ หรือไม่ก็ LM นะ LS ได้เป็น striker แบบ ใช้เท้าขวาปั่นนะ อย่างเงี้ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืม subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะขอบคุณครับ